โอ้ยมวนทั้งผู้ร้องผู้ล่ำผู้เป่าแคนพร้อม
ครับ ครับ
พี่ติ๊กดูหมอแคนสิ
ครับ
ตอนนี้แคนสมัยใหม่เขาเวลาเขาเอามาใช้งานเขามีอะไรบ้างเนี่ยทำไมหน้าตามันเปลี่ยนไป
ด้วยความที่ต้องเก็บเอาเสียงที่ต้องทุกเม็ดนะครับก็เลยต้องมีซองมาใส่ไม้
มีซองมาใส่
ครับผม
ภายใต้ซองมีอะไร
มีไมค์ครับ
มีไมค์โอ
เพื่อจะเก็บ้เอาเสียง
บอกน้องสาธิตให้ดูหน่อย
ครับ
โอ้
ขึ้นมานะสาธิตให้ดูนะครับ <laughs> และอันนี้ก็คือเป็นงานที่น้องเขาทำเองด้วยนะครับ
<laughs> โอ้ ขึ้นมาโอ้นั่นไง
ครับ
มีไมค์อยู่ซ่อนอยู่
ครับและซองนี้เป็นไอเดียของน้องเขาทำเองด้วยครับครับ
นี่ครับไม่เคยเห็นมาก่อนนะครับ
ครับ
นี่แหละก็เลยได้ถาม
ครับ
นะครับสัมพอ
ครับ <laughs> สัมพอ
บื้อ
สัมพอละแม่เลย
สัมพอ
ครับ
มีหน้าล่ะ
ไม่น่าล่ะ
สัมพอเนี่ยแปลว่าภาษากลางคือมีหน้าล่ะ เสียงที่เข้ามาเต็มขนาดนี้
ใช่ครับ
ปรบมือให้น้องหน่อยชื่ออะไรนะครับ
น้องเกอร์ครับผม
น้องเกอร์แต่ไม่เกอร์
เกอร์ครับ ไม่เกอร์ครับ
นะครับ
แล้วก็เป่าแคนดีด้วยครับ
เป่าแคนดีด้วยนะครับอยู่เบื้องหลังสองท่านนะครับอีกคนคือใครครับตีกลอง
ครับ น้องจิมมี่ครับ
จิมมี่กับน้องเกอร์อยู่เบื้องหลังนะครับ
ครับผม ครับ
ศิลปินวง ที่ลาบขม
ลาบที่ลาบขมครับ ศิลปินจากที่ลาบขมครับ
บอกเป็นแต่แสบแถว เ
<laughs> ลาบขมครับ
ป็นที่ลาบที่นาเปลืองบีที่สุดนะครับ
แม่นครับ ครับ
ลาบบานเฮ้านี่แหละบ่แม่นที่ลาบสูง
ครับ ครับ
แต่ว่าเป็นที่ลาบขม
ครับ
ก็สิมีอยู่ตามซอยต่างๆ
ครับ